ฮอยรังมานั่งเล่า สวัสดีครับ Hroyrang Studio เมื่อสภาวะเศรษฐกิจดำเนินมาถึงจุดเปลี่ยน ทุกคนมักนึกถึง เอ๊ะ ปัญหาแบบนี้อดีตเขาแก้ไขกันยังไง วันนี้เลยมาเล่าถึงเรื่องไมเคิลเบอร์รี่ ที่ประวัติชีวิตเขาน่าสนใจจนมาทำหนังเรื่อง Big Short ในหนังเกี่ยวกับปัญหาเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาช่วงวิกฤตซับไพรม์ ผมลุงศักดิ์ครับ ผมหอยครับ เราจะมาเล่าให้ฟังไมเคิลเบอร์รี่ผู้ได้กลิ่นวิกฤตก่อนใคร
เราจะมาเล่าให้ฟัง
ถ้าคนส่วนใหญ่ทำอย่างหนึ่ง คนคนนี้มักจะทำในทางตรงกันข้าม ประโยคนี้น่าจะอธิบายได้ถึงนักลงทุนจอมสวนกระแสได้หนึ่งคน และหลายคนน่าจะรู้จักเขาไมเคิลเบอร์รี่ ชายคนนี้สร้างชื่อเสียงสุดๆจากการทำนาย ไม่ใช่หมอดูนะ ทำนายเหตุการณ์ทิศทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะเหตุการณ์วิกฤตเศรษฐกิจในปี สองพันแปด ของสหรัฐอเมริกา จนประวัติเรื่องราวของการลงทุนเขาได้มาทำหนังเรื่อง The Big Short นั่นเอง ในช่วงเวลาที่ตลาดมีความผันผวนสูงแบบนี้ หลายคนก็นึกถึงบุรุษผู้หนึ่ง มีการพูดถึงชื่อเขาอีกครั้งหนึ่ง ไมเคิล เบอร์รี่ และเขาได้ออกมาแสดงถึงมุมมองเศรษฐกิจในตอนนี้ว่ามีโอกาสที่วิกฤตเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาจะเข้าสู่ช่วงถดถอยอีกรอบ นักลงทุนจอมสวนกระแสคนนี้ที่สามารถทำนายทิศทางเศรษฐกิจได้อย่างแม่นยำ มีที่มาที่ไปอย่างไร ฮอยรังจะเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นมารู้จักเขาเลย ไมเคิล เบอร์รี่ เป็นใคร ไมเคิล เบอร์รี่ เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็นชาวอเมริกันโดยกำเนิด ตอนนี้ ห้าสิบเอ็ด ขวบ ซึ่งมีหลายเรื่องที่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้เกี่ยวกับไมเคิล เบอร์รี่ คนนี้แหละ ไมเคิล เบอร์รี่ เป็นเด็กที่สูญเสียดวงตาไปหนึ่งข้างตั้งแต่อายุสองขวบ ซึ่งเป็นโรคที่ใครเขาไม่เป็นกัน มะเร็งจอตาในเด็ก ก็เลยต้องใส่ตาเทียมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ด้วยสิ่งนี้จึงทำให้เขาไม่เหมือนใคร พอเข้าสู่รั้วมหาลัยเขาเลือกเรียนวิชาเศรษฐศาสตร์ และสาขาเตรียมแพทย์ที่มหาลัย ยู ซี แอล เอ แล้วแถมยังได้วุฒิแพทยศาสตร์บัณฑิต จากมหาลัยแบนเดอร์บิลต์ ถือว่าเป็นเด็กเรียนเก่งสุดๆ พอจบมาก็ได้ทำงานทางด้านการแพทย์ประสาทวิทยาในโรงพยาบาลสแตนฟอร์ด เมื่อถึงตรงนี้ทุกคนคงสงสัย เฮ้ย มึงจะไปเป็นหมอแล้วมาเป็นนักลงทุนได้อย่างไร มีความเป็นหมอแล้วก็มีความรู้เรื่องหลักการเศรษฐศาสตร์ ช่วงเวลาว่างเขาก็เลยไปเปิดพอร์ตลงทุน ด้วยการชอบการลงทุน เข้าใจหลักเศรษฐศาสตร์ งานอดิเรกก็คือการลงทุนนี่แหละ ความหลงไหลมันมากกว่างานประจำ ก็เลยลาออกมันเลย มาลงทุนกันให้เต็มที่ศึกษาค้นคว้า มุ่งหน้าสู่โลกการลงทุนอย่างเต็มตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ตอนนั้นกำลังเป็นหนุ่มกระทงอายุ ยี่สิบห้า ปี เบญจเพสพอดี และเขาได้เขียนบทความวิเคราะห์ลงเว็บไซต์ Silicon Investor ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่เอาไว้แลกเปลี่ยนวิเคราะห์หุ้นเทคโนโลยีในสหรัฐอเมริกาในขณะนั้น ด้วยหลักการและศิลปะต่างๆ ไมเคิลเบอร์รี่วิเคราะห์อย่างคมคายมาก จนไปเตะตานักลงทุนระดับโลกหลายคนเลยทีเดียว เช่น แวนการ์ดกรุ๊ป ที่บอกว่าฝีมือของไมเคิลเบอร์รี่ไม่เบาเลย เลยได้ติดต่อพูดคุยทำความรู้จักกัน แล้วก็มีบริษัทประกันภัย White Mountain Insurance Group และนักลงทุนในตลาดหุ้น Wall Street ชื่อดังคือ โจเอล กินแบท ซึ่งไมเคิลเบอร์รี่เคยเปิดเผยว่าสไตล์และการลงทุนของเขา ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเบนจามิน เกรแฮม แล้วก็คุณเดวิด ดอด ซึ่งเขาเป็นผู้เขียนหนังสือการลงทุนที่โด่งดังที่สุดตลอดกาล ในแวดวงการลงทุนทุกคนรู้จักดี ชื่อว่า Security Analysis ไมเคิลเบอร์รี่ได้บอกว่าเขาเป็นนักลงทุนแนวเน้นคุณค่า หรือ Value Investor หรือ วี ไอ นั่นเอง โดยเขาจะเน้นลงทุนในหุ้นที่มีส่วนเผื่อความปลอดภัยสูงๆนั่นเอง ก็คือซื้อหุ้นที่ราคาถูกอ่ะ มีมูลค่าพื้นฐานต่ำกว่าราคาในกระดานมากๆ ยิ่งส่วนเผื่อความปลอดภัยสูงก็ยิ่งทำให้เขามีกำไรมากขึ้น ราคาต่ำแล้วจะขายออกเหรอ เออ มันก็ออกบ้างไม่ออกบ้าง เป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ หลังจากเขาได้ประสบการณ์เพียงพอแล้วเขาก็จัดตั้งกองทุนของตัวเอง ชื่อ Scion Capital ทุ่มหมดหน้าตักเงินมรดกกู้ยืมครอบครัวมา ลงทุนครั้งนี้ มาเป็นฟีดฟันจัดตั้งกองทุน ซึ่งผลงานของกองทุนเขาก็สุดยอด ตามความคาดหวังของใครหลายๆคน ความสุดยอดขนาดไหน มาดูตัวเลขกัน เทียบกับคนอื่นมันธรรมดาต้องเทียบกับดัชนีอันดับหนึ่ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย สามารถสร้างค่าตอบแทนชนะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ได้อย่างขาดลอย ในปี สองพันหนึ่ง ผลงานของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ติดลบไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่กองทุนของเขาเนี่ยบวกขึ้นมาได้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันสอง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลดไป ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ผลตอบแทนของ Scion Capital กลับเพิ่มขึ้นอีก สิบ หกเปอร์เซ็นต์ เรามามองผลตอบแทนจากกองทุนของไมเคิลเบอร์รี่กัน จะเห็นว่าช่วงสองปีแรกที่ไมเคิลเบอร์รี่จัดตั้งกองทุน เป็นช่วงทิศทางขาลงของตลาดหุ้นอเมริกา ขนาด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ยังเอาตัวแทบไม่รอด แต่กองทุนของไมเคิลเบอร์รี่กลับมีผลกำไรอย่างชัดเจน ตอนนั้นคนแห่ไปลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีในสหรัฐอเมริกาเยอะมาก ก็เลยทำให้ราคาหุ้น tech ตอนนั้นแพงมาก ไมเคิลเบอร์รี่เลยตัดสินใจ short หุ้น tech ในอเมริกา ตอนนั้นเลยคำว่า short ก็คือราคาหุ้นมันแพงเกินไป มันอยู่ราคานี้ไม่ได้นานหรอก เขาก็เลยขายหุ้นเหล่านั้นก่อน แล้วเดี๋ยวตอนมันลงมาเราก็ค่อยกลับไปซื้อคืน โอ้โห ความคิดที่เจ๋งสุดยอด ซึ่งไมเคิลเบอร์รี่ทำนายถูกต้อง หลังจากนั้นหุ้น tech ในอเมริกาเข้าสู่ช่วง dot-com bubble หรือที่หลายคนรู้จักกันดีเป็นหุ้นฟองสบู่ของธุรกิจอินเทอร์เน็ต อเมริกาในช่วงยุคปี สองพัน ช่วงสองปีที่ผ่านมาที่กำไรดีเพราะว่าเขา short หุ้น tech ในอเมริกานั่นไง ฝีมือมองการตลาดล่วงหน้าของไมเคิลเบอร์รี่ short หุ้น tech ตอนนั้นเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง แต่ที่มาโด่งดังเปรี้ยงป้างก็ในช่วงปี สองพันแปด นี่แหละ ซึ่งเขาเป็นนักลงทุนคนแรกๆเลยที่สปอตไลท์เห็นวิกฤตซับไพรม์ในอเมริกากำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งวิกฤตซับไพรม์ครั้งนั้นถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตเศรษฐกิจโลกจนถึงทุกวันนี้เลยทีเดียว หลายคนก็สงสัยว่า เอ้ย เจ้าไมเคิลเบอร์รี่ไปรู้ทิศทางเศรษฐกิจช่วงนั้นได้ยังไง แถมทำนายได้อย่างแม่นยำซะด้วย เรื่องของเรื่องคือต้องย้อนไปดูปี สองพันสาม แล้วก็ สองพันสี่ ว่าเกิดอะไรขึ้น ช่วงนั้นไมเคิลเบอร์รี่ได้ทำการวิเคราะห์สถานการณ์ แล้วก็เห็นอะไรบางอย่าง ที่แปลกประหลาดในสินเชื่อซับไพรม์ของอเมริกา ซึ่งได้พบว่าเริ่มมีการปล่อยสินเชื่อให้กับคนที่คุณสมบัติไม่พร้อม แบบตั้งใจให้ตัวเลขมันขยาย ด้วยการปล่อยกู้แล้วก็ดอกเบี้ยในราคาที่ถูกด้วย ซึ่งเหมือนมันมีอะไรแปลกๆอยู่ ซึ่งการปล่อยสินเชื่อแบบนี้มันมีความเสี่ยงสูงทั้งผู้ปล่อยให้กู้และก็ผู้รับกู้ด้วย มันอันตรายทั้งคู่ การปล่อยกู้ความเสี่ยงสูงนี้ ทำไมมันถึงปล่อยให้เกิดขึ้นได้ในธุรกิจซับไพรม์ในอเมริกา ใครจงใจให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ คือเศรษฐกิจในอเมริกาตอนนั้นเฟื่องฟูมากๆ โดยเฉพาะตลาดอสังหาริมทรัพย์นั่นเอง เมื่อมีการตบตาว่ารายได้ดีทำให้สถาบันการเงินในสหรัฐอเมริกาตอนนั้นก็อยากจะปล่อยกู้เพิ่ม ยิ่งปล่อยกู้ได้ก็มีกำไรมากขึ้นค่าคอมมิชชั่นก็เพิ่มขึ้น ก็เลยเร่งปล่อยสินเชื่อกันเป็นการใหญ่ มันเฟื่องฟูจนถึงสถาบันการเงินยอมปิดตาข้างหนึ่งมันเป็นวิกฤตแบบใหม่เลยไม่มีการตรวจสอบอะไรดูคร่าวๆก็ปล่อยกู้มันเลยแบบนี้ก็ได้อะลุงธุรกิจวงจรมันเฟื่องฟูผู้กู้ไม่มีตังก็อยากกู้กู้มาเพื่อเอาไปขายต่อยังไงเล่ามันมีแต่ภาพขายบ้านได้มีคนหาซื้อบ้านเยอะแยะกู้ถูกๆเอามาขายต่อได้กำไรดีก็เลยเป็นภาพที่คนอเมริกาหาเงินง่ายๆสบายๆฝั่งของสถาบันการเงินก็ดีใจปล่อยกู้ได้คอมมิชชั่นเยอะแยะบรรยากาศเศรษฐกิจอเมริกาตอนนั้นเต็มไปด้วยการเก็งกำไรมีแต่คนฉลาดแต่สำหรับไมเคิลเบอร์รี่เขาจับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดเขาได้สปอตไลท์จนเห็นว่าซึ่งเขามองเห็นว่าในปี สองพันห้า อัตราดอกเบี้ยจะพ้นช่วงดอกเบี้ยถูกมันจะเป็นดอกเบี้ยแพงก็เหมือนตอนที่เรากู้บ้านแหละสองปีแรกดอกเบี้ยต่ำพอปีที่สามดอกเบี้ยมันจะสูงขึ้น สี่ ห้าก็สูงขึ้นอีกซึ่งพออัตราดอกเบี้ยสูงคนที่กู้ไปตั้งแต่แรกเริ่มผ่อนไม่ไหวขายก็ไม่ออกพอเริ่มเห็นภาพแบบนี้แล้วไมเคิลเบอร์รี่ก็เลยวางแผน short อีกครั้งหนึ่งตอนนี้เป็นพวกบ้านและสินทรัพย์เกี่ยวกับบ้านอสังหาริมทรัพย์ต่างๆไมเคิลก็ใช้กองทุนของเขาดำเนินการเพราะคิดว่าในระยะเวลาอันใกล้นี้ผู้กู้จะไม่มีปัญญาที่จะจ่ายเงินกู้นั้นจะเกิดการผิดนัดชำระหนี้ส่งผลให้ตราสารหนี้ที่เกี่ยวกับสินเชื่อบ้านและอสังหาริมทรัพย์ปรับตัวลดลงอย่างมากในอนาคตแต่ในขณะนั้นมีลูกค้าหลายคนที่ไม่เชื่อในการคาดการณ์ของไมเคิลเบอร์รี่ไอ้ไมเคิลเบอร์รี่มึงบ้าเปล่าตลาดเขากำลังเฟื่องฟูเพี้ยนแน่ๆอย่างนั้นพวกเราถอนเงินออกจากกองทุนเลยปล่อยไอ้ไมเคิลมันบ้าไปคนเดียวซึ่งก็ไม่แน่เหมือนกันไอ้คนที่ถอนเงินออกวันนั้นจะบ่นเสียใจจนถึงทุกวันนี้เพราะท้ายที่สุดการคาดการณ์ของไมเคิลเบอร์รี่นั้นถูกต้องเปี้ยวิกฤตซับไพรม์ได้เกิดขึ้นจริงในสหรัฐอเมริกาและเหตุการณ์ครั้งนี้เองก็ทำให้คุณไมเคิลเบอร์รี่สามารถทำกำไรส่วนตัวได้เป็นเงินถึง สามพันสี่ร้อย ล้านบาทแล้วก็ทำกำไรให้กองทุนของลูกค้าเขาอีก สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท จากการขาย short ตราสารที่เกี่ยวกับสินเชื่อบ้านและอสังหาริมทรัพย์นี่แหละหลังจากที่เขาได้กำไรมหาศาลจากซับไพรม์ไครซิสครั้งนั้นไมเคิลเบอร์รี่ก็เลยปิดกองทุนไซออนแคปิตอลของเขาลงขอพักไปใช้เงินก่อนปิดกองทุนจังหวะนี้แบบเทพเลยถ้าประเมินระยะเวลา แปด ปีจาก สองพัน ถึง สองพันแปด กองทุนของไมเคิลเบอร์รี่นี้สามารถสร้างผลตอบแทนได้สูงถึง สี่ร้อยแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยปัจจุบันไมเคิลเบอร์รี่ก็ใชิลๆสบายๆโฟกัสการลงทุนแบบส่วนตัว แล้วก็ยังคงสไตล์แทงสวนกองทุนและหุ้นที่รู้สึกว่ามันแพงเวอร์เกินไป มีการเข้าไป short กองทุนอาร์คของคุณเคที่วูดแล้วก็ short หุ้นเทสลาของอีลอนมัสก์ด้วย ซึ่งก็แน่นอนละตอนนี้จับตาดูว่าไมเคิลเบอร์รี่จะประเมินสถานะเศรษฐกิจของสหรัฐเป็นยังไงณเวลานี้ เมื่อดูสภาวะจากหลายเหตุผลไมเคิลเบอร์รี่มองว่าการออมเงินของชาวอเมริกันตัวเลขต่ำสุดนับตั้งแต่ปี สองพันแปด เป็นต้นมา ตอนนี้คนอเมริกันมีความสุขกับการหมุนเงินผ่านบัตรเครดิตเพื่อปรนเปรอความต้องการของตนเอง แล้วคนที่หมุนเงินผ่านบัตรเครดิตก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วซะด้วย ไมเคิลเบอร์รี่มองอีกว่าการลดลงของดัชนีตลาดหุ้นที่เราเห็นกันอยู่ณเวลานี้ มันอาจจะกินเวลายาวนานกว่าที่หลายคนคิดเอาไว้ ซึ่งการมองของไมเคิลเบอร์รี่ก็เป็นที่จับตาของนักลงทุนทั่วโลก เอ้า มาดูกันว่าคำทำนายของไมเคิลเบอร์รี่จะแม่นเหมือนครั้งที่แล้วหรือเปล่า ส่วนมันจะพาดพิงมาเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจประเทศไทยได้ในระดับไหน วิกฤตในอเมริกามันไม่กระทบถึงประเทศไทยโดยตรง แต่การหมุนเงินผ่านบัตรเครดิตนั้นมันตรงกับประเทศไทยชิบเป๋ง ตอนนี้คนรวยระดับบนเขามีมาตรการป้องกันดี ถึงล้มรัฐก็เข้าไปอุ้ม แต่ชาวบ้านอย่างเราเราเรา จะดูแลตัวเองกันยังไง บอกเลยทฤษฎีความเสี่ยงต่างๆ ตอนนี้ต้องหยุดไว้ก่อนเลยนะครับ จะลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยต้องมั่นใจใช้สติให้ดี คงต้องรอปีหน้าครับ ดูปีนี้ให้มันผ่านพ้นไปก่อน หรือท่านผู้ฟังเพื่อนๆทุกคนมีความเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบการนำเสนอแบบ Hroyrang Studio ก็กดถูกใจ กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ ถ้าไม่ชอบก็สไลด์ผ่านไปนะครับ แล้วคลิปนี้ก็จบลง ขอขอบคุณและสวัสดีจาก Hroyrang Studio โอโอโอ